Music. Music.
Well, I didn't kick Dance, dance, dance. All systems are go.
แล้วมันก็จะมีแบบเอ่อ vocal show
This is how.
Yeah, yeah, yeah.
เอาไปทำเล่นฮิปฮอปอะไร มี ก็มีหลายแบบประมาณนี้ครับ สรุปก็คือ ตัวจังหวะเนี่ยมันช่วยในการเรียบเรียงด้วยจังหวะหลายจังหวะก็มี inspiration นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงสำเร็จรูปมาให้ด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ฟรี เอาไว้ทำพวกรายการต่างๆ ซึ่งเพลงพวกนี้ก็ประกอบรายการ อืมทีนี้เวลาอัดเสียงร้องเนี่ยก็ก็อัดได้เลยเหมือนกัน ใช่ เสียงจะมีเพิ่มความดัง อัดเสียงร้องของเราไว้ได้ โดยจะใช้ไมค์ที่อยู่ในตัวก็ได้ สมมติว่าเราไม่มีอะไรเลย ไม่มีลำโพง ไม่มีคีย์บอร์ด เราก็ยังใช้ไมค์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งไมค์ก็คุณภาพพอใช้ได้ เพราะมันเป็นไมค์ แบบไวพิเศษคอนเดนเซอร์
แล้วแล้วไมค์ที่เราใช้ มีปกติใช้เป็นยี่ห้ออะไรของอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
ไมค์ที่ใช้ในการอัดเสียง
อ๋อ อันนี้ผมเดี๋ยวสาธิตใช้ไมค์คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวจะออก เสียงผมก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้ น้องหน้าคอมเฉยๆ แล้วก็ไอ้ที่ผมอ่านเข้าไปเนี่ยสมมติว่าผมเปลี่ยนความเร็วเพลงเนี่ยมันก็ มันก็จะเปลี่ยนตามด้วยนะ คือผมก็จะร้องเร็วขึ้นตามด้วยที่ผ่านไปแล้ว
เช่นเวลาเราอัดเสียงเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปลองประสานอีกที อันนี้มันก็จะประสานเป็นคู่สามให้หมายความว่า เเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันสูงกว่าที่พี่พูดประมาณคู่สามอยู่
แล้วก็มีฟังก์ชันทั่วไปเยอะแยะอย่างเช่นปรับ อี คิว ปรับ อี คิว จะลดเสียงเบสลดเสียงเบสอันนี้ก็เป็นเสียงแบบโทรศัพท์อะไรประมาณนี้หรือว่าจะเพิ่มเสียงแหลมให้เสียงมันดูสดใสมากขึ้นปิ๊ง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 สวัสดีครับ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 อะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่มีความรู้ก็ใช้ preset ไปก็ได้ Clear Vocal Hello check one two three ฮูฮูฮู
เปา
อันนี้จะเห็นว่าถ้าพี่ร้องเนี่ยคนทั่วไปร้องเนี่ยก็จะมีเพี้ยนใช่ไหมครับดังนั้นมันจะมีตัวแก้เพี้ยนให้ด้วย ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่แก้เสียงนักร้องเพี้ยน
เปา
ถ้าปรับเยอะๆก็จะเสียงคล้ายๆกับเพลงแดนซ์ที่เป็นใช้หุ่นยนต์
เปา
ก็เด็ก ก็เลยสมัยนี้มีนักร้องเด็กๆเยอะออกมาเพราะว่ามันไม่มีการร้องเพี้ยนอีกต่อไปแล้ว ในอัลบั้มที่ออกมาแล้วเวลาไปออกคอนเสิร์ตก็ lip sync เอาสรุปแล้วไม่มีใครเคยได้ยินเสียงจริงๆของเด็กคนที่มาออกอัลบั้มเลย ก็นอกจากนี้มันก็ยังต่อเครื่องดนตรีอื่นมาด้วยเช่นกีตาร์ถ้าเกิดดูใน ในที่พี่ present ก็จะเห็นว่ากีตาร์ก็เปลี่ยนเสียงได้หลายแบบดูหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่า ก็ถ้าเป็นตัวอย่างการใช้งานจริง ไม่แน่ใจว่ามีไฟล์เหลืออยู่หรือเปล่า อ่าอันนี้ก็คือพี่ก็ทำพวกแอนิเมชันทำแอนิเมชันหรือว่าทำ Presentation ด้วยอันนี้ก็คือเป็นงานที่ขายอยู่จริงๆนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ โหลดนานนิดนึง อันนี้เป็น present presentation ของศูนย์ฝึกอาชีพบางไทร
น้อยทีฆาวงศ์
นี่ก็จะเสียงที่
ก็เหมือนคนด้อยโอกาสทั้งหลายจากชนบท
ก็รอ
ที่ฝันอยากจะมีโอกาส เมื่อหลายปีก่อน น้อยเข้ามาเป็นนัก
จริงๆตัวนี้สามารถเอาเอา track ที่เป็นวิดีโอเข้าไปได้ด้วยนะครับก็จะเห็นเป็นลายแบบนี้เลยแต่บังเอิญพี่เอาวิดีโอออกมาแล้ว วิดีโอไหนเนี่ย อ๋อ นะครับสมมติว่าพี่จะทำการ์ตูนนะพี่ สมมติว่าทำการ์ตูนเนี่ยก็เอา เอาวิดีโอมาวางได้เลย ลากวิดีโอมาวางได้เลยอย่างเงี้ยสะดวกมาก ต้องคอยโหลดวิดีโอ รอนานหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ก็จะทำได้หลายแบบทำได้ทั้ง ทำเพลงหรือว่าจะทำ sound ประกอบภาพยนตร์ ขนาดย่อนะทำอันเนี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
นักเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพบางไทร ด้วยความมุ่งมั่นตามที่ฝัน จากเด็กบ้านนอกที่ไม่มีความรู้
อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆแต่เสียงไม่เกี่ยวกับภาพนะ
ได้กลายมาเป็นช่างฝีมือระดับโลก
แล้วเวลาเราจะทำอันนี้ทำแอนิเมชันที่ True อย่างสมมติว่าเด็กยกมืออะไรเงี้ยเราก็ใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้ปุ๊บพอดีก็คือไปกดโน้ตตรงนี้ ใส่เด็กยกมือปุ๊บอะไรประมาณนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนเสียงให้มันตรงกับภาพได้ ครับ เด็กก็เปิดการ์ตูนมาแล้วอันนี้เป็นเสียงที่ทำจาก GarageBand ทั้งหมดนะครับลองฟังดู
นี้ครูอยากให้พวกเราทุกคนร่วมแสดงความเห็นกันนะจ๊ะ เรื่องเราจะช่วยกันทำให้โลกของเราน่าอยู่ได้อย่างไร ไหนไหนใครมีความคิดดีๆอยากจะบอกครูกับเพื่อนๆไหมจ๊ะ
เมื่อคืนท่านดูข่าว
อ๋อ
มีคนใจร้ายชอบตัดต้นไม้ทำให้ประเทศของเรามีต้นไม้น้อยครับ
เสียงไม่ตรง
ต้นไม้อากาศจะได้ดีๆ ไม่ร้อนครับ
เพลงพวกนี้ก็ไปเอาเพลงที่เป็นเพลงสำเร็จรูปมาได้เลยครับคือไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้หรือจะอยากเล่นก็ได้อย่างสมมุติว่าเพลงเมื่อกี้ก็จะอยู่ในประเภทออร์เคสตรา ลองสองเลย ออร์เคสตรา อะไรเงี้ยก็พอลากใส่ก็จะเป็น เป็น sound ในช่วงนี้พอดี
ดีมากจ้ะ เพราะต้นไม้เนี่ย